พี่ฟางจะไปแก้แค้นนิกายหุ่นเชิดหรอ ใช่ ยังไงข้าก็คือผู้อาวุโสของศาลาหยุนไห่ นิกายหุ่นเชิดก็โจมตีเช่นนี้ ข้าต้องไปจัดการ พี่ฟางให้ข้าไปด้วย ใช่ ไปคนเดียวมันอันตราย ไม่ต้องกังวล ข้ามีหุ่นเชิดทองคำคอยช่วยอยู่ นำทาง ขอรับ เจ้าได้ยินไหมว่าหัวหน้านิกายนำคนออกไปจัดการนิกายระดับ3ฮ่าฮ่าเป็นแค่นิกายระดับ3แต่กล้ามายั่วยุนิกายหุ่นเชิด ตอนนี้นิกายระดับ3คงต้องถูกทำลายไปแล้ว รองหัวหน้านิกายกลับมาแล้ว รองหัวหน้านิกายดูเหมือนว่าจะกลับมาก่อน มาบอกข่าวดีกับเรา เฮ้ คนข้างๆคือใคร ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร ข้าจะไปรายงานต่อผู้อาวุโสคนอื่นๆ ศิษย์ของนิกายหุ่นเชิด ข้าคือพ่อของเจ้า มาต่อแถวให้ข้าฆ่าซะ มันพูดว่าอะไรนะ ให้ต่อแถวให้มันฆ่างั้นหรือ จะมากไปแล้ว ไอ้เด็กนี่มันเป็นใคร หุบปาก ดูหมิ่นเจ้านายของข้าต้องตาย อ้า เอ๋ พวกเจ้าไม่ได้ยินหรือมาต่อแถวให้นายท่านฆ่าซะ สามผู้อาวุโสมาแล้ว รองหัวหน้านิกายทรยศหรือ เท่าโง่ เมื่อหัวหน้านิกายกลับมา ข้าจะรายงานเรื่องนี้และลงโทษเจ้า จับหรือฆ่า ฆ่ามันให้จบเรื่อง เฮ้อ ลองพลังของเทพจักรพรรดิสองดาวหน่อย เอื้อ แข็งแกร่ง ดูถูกข้ามีแต่ความตายเท่านั้นที่ชดใช้ได้ อย่าคิดว่าจะฆ่าข้าได้ง่ายๆ ไอ้เด็กเวร ขัดขืนโดยเปล่าประโยชน์ นี่คือผลที่นิกายเจ้ากล้าโจมตีศาลาหยุนไห่ ข้าไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม ผู้อาวุโสทั้งสามถูกฆ่าด้วยการโจมตีเดียวหรือ เราจะทำอย่างไรดี ใครกล้าบุกรุกนิกายหุ่นเชิดของข้า วิญญาณบรรพบุรุษ เย่บรรพบุรุษมาช่วยพวกเราแล้ว เรายังมีวิญญาณบรรพบุรุษอยู่และหุ่นเชิดงูสามหัว พลังของแกไม่ได้ถึงครึ่งหนึ่งของหุ่นเชิดสีทองข้าเลย เด็กน้อยผู้โง่เขลากล้าสร้างปัญหาในนิกายของข้า วันนี้เจ้าต้องตาย ก็แค่วิญญาณโง่ๆตนหนึ่งคิดจะท้าทายข้าหุ่นเชิดทองคำ เอ๋เป็นหุ่นเชิดที่ไร้ที่ติและทรงพลังอย่างยิ่ง ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าโง่นี่มันคิดจะเอาหุ่นเชิดโง่ๆนี้มาสู้ ท่านบรรพบุรุษสั่งสอนมันให้รู้ว่าหุ่นเชิดที่แท้จริงมันเป็นยังไง ใช่ สั่งสอนมันทำลายหุ่นเชิดกากๆนี้ซะ คือว่า ข้าขอลา บรรพบุรุษหนีจริงเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ฮ่าฮ่าหนีตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วละ ไปทำลายมัน มันจบแล้ว ข้าจะถามพวกเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ยอมหรือตาย ข้ายอมจำนน นายท่านจงเจริญ ต่อไปก็นิกายกระบี่สวรรค์เท่างูนำทาง ครับ ณ นิกายกระบี่สวรรค์ ข้ายังไม่รู้ความแข็งแกร่งของนิกายกระบี่สวรรค์เลย นายท่าน นอกจากปรมาจารย์ที่ถูกฆ่าโดยท่านแล้ว ยังมีปรมาจารย์อีก4 คนอยู่ในระดับเทพยุทธขั้นปลาย ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขาเป็นพี่น้องกัน ว่ากันว่าถ้าพวกเขาร่วมมือกัน สามารถฆ่าผู้ที่มีระดับพลังเทพจักรพรรดิได้เลย เอ๋ขนาดนั้นเสียว ก็แค่หมูหมากาไก่ นิกายกระบี่สวรรค์แข็งแกร่งที่สุด แต่นายท่านนั้นเกินคำว่าแข็งแกร่งไปแล้ว ไปกันเถอะ นิกายกระบี่สวรรค์ข้ามาแล้ว เจ้าเป็นใคร ตอนนี้นิกายปิดอยู่จงออกไปซะ หยุดไม่เช่นนั้นอย่าหาว่าพวกข้าใจร้าย เป็นเพียงแค่มดปลวก พวกเจ้าไม่คู่ควรกับข้า แข็งแกร่ง เฮ้อ แค่นี้เองเหรอ นายท่านแข็งแกร่งจริงๆ ไอ้สารเลวตัวไหนมันฆ่าลูกศิษย์ของข้า นายท่าน พวกเขาคือสี่พี่น้องที่ข้าบอก สี่ผู้อาวุโสผู้พิทักษ์ นี่มันผู้อาวุโสหุ่นเชิดไม่ใช่หรือ นิกายหุ่นเชิดเจ้ากล้าดียังไง กล้าบุกรุกและฆ่าศิษย์ของข้าเจ้ารู้โทษหรือไม่ นิกายกระบี่สวรรค์จะถูกข้าทำลายในวันนี้ ยอมจำนนหรือตายเลือกมา เจ้ากำลังพูดเรื่องอะไรไร้สาระ <laughs> ฮ่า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 เจ้าคิดว่าความแข็งแกร่งของนิกายหุ่นเชิดจะสามารถทำลายนิกายกระบี่สวรรค์ได้หรือ <laughs> ฮ่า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 ไอเด็กนี่มันมีตาแต่ไร้แวว ข้าจะปะมือกับเจ้าให้เอง ฆ่ามันเลยทำให้ไอ้โง่นี่ได้รู้ถึงความแข็งแกร่งของนิกายกระบี่สวรรค์แก้แค้นให้ศิษย์พี่น้องด้วย ตายซะฝ่ามือทิ่มแทง กำปั้นทำลายล้าง จ้า ไอเด็กนี่มันแกล้งเป็นหมูรอกินเสือ อะไรกันผู้อาวุโสพ่ายแพ้ในหมัดเดียว มีบางอย่างผิดปกติข้าตรวจสอบพลังของมันไม่ได้เป็นไปได้ไหมว่ามันจะแข็งแกร่งกว่าพวกเราทั้งหมดอย่าประมาทพี่ใหญ่ถอยมาก่อน ไม่มาร่วมกันใช้ค่ายกลสี่จักรพรรดิ ค่ายกลสี่จักรพรรดิ โอ้นี่คือไพ่ตายสุดท้ายของพวกเจ้าเหรอดีเช่นนั้นข้าจะอยู่นิ่งๆรอรับเลยละกัน ไอ้หนูความประมาทเป็นหนทางแก่ความตายแล้วแกจะเสียใจ ดาบจักรพรรดิสวรรค์ทิ่มแทง ฮ่าฮ่าฮ่าตายซะสมน้ำหน้าไม่มีใครรอดจากค่ายกลสีจักรพรรดิไปได้ยืนรอนิ่งๆฮ่าฮ่าไอ้โง่เอ้ย